สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาคุณลุงเกษมนะคะ ผู้พิการขาขาดเนาะ พอดีจะเอาเงินค่าน้ำไปให้นะคะ อ๋อ เขาไถนาแล้วตอนนี้ ไถย่ำ ไถเอาไว้ยามหน้าฝนนะคะ แถวนี้มีน้ำ แต่ก็จะแห้งอยู่นะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลา ประมาณอีก 2-3 เดือนนี่เบิดนะคะ น้ำนี่ บรรยากาศบ้านๆ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเฮ็ดนาปรังนะคะ เฮ็ดการเกษตรนะคะ พอได้อยู่พอได้กินบ้านเฮา โอ้ ผู้ใดเอาขนของมาถิ่มนี่นะ ขยะนะคะ นี่ค่ะบ้านคุณลุงเกษม ป้ามามื้อนี้สะอาดสะอ้านมากเลย สวัสดีค่ะ แสดงว่าเพิ่งเฮ็ดความสะอาดแม่นบ่คะนี่ ป้า สะอาดแฮง พัฒนาขึ้นตลอดเนาะ ป้า คุณตา เอ้ย คุณตาสัน คุณลุงเกษมนะคะ แน่ สะอาดสะอ้านขึ้นหลายพุ้นน่ะ น่าชื่นชมมากเลย เนี่ยนะคะ เฮ็ดหยังอยู่คะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ กินแล้วเนาะ ใส่หมาแมวจะเบิดเด้ โอ้ หมาแมวเพิ่นก็ยังเลี้ยงดีเลยนะ เลี้ยงอย่างดีนะคะ หมาแมวเพิ่นก็ได้ เป็นไดสบายดีไหมแห้ง บ่ได้มาโดน โอ้ เป็นไดค่าน้ำยังอยู่เนาะ คือยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเนาะ วันนี้หนูก็จะมาเอาค่าน้ำให้คุณลุงเกษมเด้อ นะคะ แล้วก็จะมีนมให้นำ มีนมมีขนม
กันที่กันเร็ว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 
ใส่นอนั่น
เร็วเร็ว
ใส่ถุงให้เจ้าเด้อ
เออ
ใส่หน้าถุงเนี่ยมาอยู่บ่เมื่อกี้
เร็วเร็ว
ทั่วมาเป็นแพ็คเลยถุงหายบ่โอ้โหหมาแมวเพิ่นมีอาหารแมวให้ความมานี่เด้อ
เออลองให้มันกินดูมันกินกินเดินเดินไม่ได้กินลอง
อิหยังก็
ลองให้มันกินดูอ่ะ
อ่า
เดินมัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูจับให้ก่อนหนูให้ไปถุงได้มั้ย
โอ้ให้นั่นน่ะ
แม่นจับขนมข้าวต้มให้เจ้าก่อน
โอ้ไม่ยากหรอกข่อย
โอ้ยเพื่อจะได้มาสิมาเมื่อวานกับบ่ทัน
เออ
งานหนูหลาย
เออ
ก็เลยแบบบ่ได้แวะมาบัดนี้
เออ
เรียกงานแต่ละมื้ออาหารเส้นละอาหารอาหารมาแม่มาใส่หน้า
เร็ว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 
กินยี่บ่นั่งเสือ กินยี่บ่เดี๋ยวหนูว่างไว้ตรงพุ่นเด้ออาหารเจ้าเด้อให้มันเทให้มันเลยบ่อาหารบ่
ให้มันกิน
อันนี้ก็คือขนมนมนะ
เอาถ้วยมาอันนึงอัน
ฮะ
ถ้วยอันนึง
ไม่ยังอันหนึง
ถ้วยนะ
ถ้วยถ้วยนี่วะ
เออใส่เลย
ไปเลยเนาะ
แต่มันกินได้แต่มันกินในกลางนี่เด้อ
ที่เหลือหนูก็ใส่ถุงไว้ให้เด้ออันนี้อาหารแมวแน่มาแล้วควันใจผม
มันกินบ่มันกินบ่
กินแล้วเนาะอาหารดีผมเฮ้ยเฮ้ยใครนี่นางหมา มากินนี่แล้วมากินแล้วมองแจ้งแจ้งเลยมากินอยังบ่เจ้านะฮะกินอยังบ่หมาคู่ใจเพิ่นมามาลูกมาว่าแม่นมาท้องบ่คุณ
มันได้ลูกกันเด้ได้หาตัวได้ลูกข้างในผมหาตัว
เอามากินเอ่ะ
ได้ลูกแล้ว
นี่จะไปเฮ็ดน้อง มันเป็นอาหารแมวด้วยนั่นเฮ้ยกินอาหารแมวจ้อยฮะกินอาหารแมวจ้อย เดี๋ยวจะเทให้พ่นเนาะ
เออเดี๋ยวจะให้มัน
เออเดี๋ยวเทให้พ่นดูอันหอยไว้นี่เด้อ
เออ
อาหารแมว วันนี้ก็จะมาให้ค่าน้ำเจ้าเด้อมันมื้อนี้หนูให้เองมื้อนี้นะ
เอาเอาถ้าเขาช่วย
ค่ะ ให้เองเลยวันนี้อู้หนาวมื้อเช้านี่ก็ได้ไหมมื้อเช้าหนาว ก็เลยว่าทีแรกว่าสิมาแต่6 โมงเช้าบัดนี้โอ้ยหนาว ก็เลยพักก่อน
ได้แวะเขาขึ้นบ่เอาขึ้นบ่
เนาะ อันนี้เป็นค่าน้ำเจ้าเด้อ
เออ
อันนี้หนูจ่ายให้เลยนะค่าน้ำ200เอาไว้ให้เจ้าซื้อกินหยังก็ได้อะ
แล้วไม่เอาซื้อน้ำมันนะ
ซื้อน้ำซื้อหยังกินข้าวเยอะไหมนี่
เออกินแล้ว
กินแล้ว
กินไข่
กินข้าวกับหยัง
ไข่ไข่
กับไข่โอ้กินกับไข่เนาะ โอ้ยอยู่แบบชีวิตบ้านๆคือเจ้านี่ก็ดีละ
เออ นี่แหละ
บ่ได้ลืมนะแต่ว่าบางทีหนูเฮ็ดงานแบบไปเรื่อยๆนะ
เออ
บ่ได้ลืมค่ะ
ดีนะดีนะ ดีนะก็เขาคนไปเรื่อย
ค่ะ
ไปทางไหนคือ
โอ้ไปทั่วละ
ทางบ้านไหน
แล้วแต่สิไปมองนั่นมองนี่ไป พลังงานแสงอาทิตย์ยังติดอยู่บ่คะ
เล่นนะ
ติดอยู่เนาะ
เออ
ใช้ดีเนาะค่ะ
เออใจดี
เออ
เพราะอยากใส่เปิดบ่ใส่ปิดไว้
เออบ่ใช้ก็ปิดไว้
เออ
กลางค่ำกลางคืน
เอาคืน
ข้าวสารนี่มีอยู่แม่นบ่คะ
เออมีอยู่
มีอยู่เนาะ
เออมี
โอ้ค่ะ
อาจารย์ มัน
ตามอัตคัดบ่ได้ไปหาปลามื้อนี้
เรื่อง เออ โอ้ยเดี๋ยวไปหาหรอกมันน้ำมันคอนนะ
หนาวเนาะ น้ำก็เนาะอีก
น้ำมันคอนนะบ่มีแห
บ่มีแห
มี
ใส่งมมาบ่บัดนี้
เออแล้วงมแต่หอยน่ะ
งมหอยงมอยู่ไส
หอยได้ดอกเออ
กินแกงหอยบ่
งมหอย เออแกงหอยแกงหอยนะก็งมเมื่อไรงมหอยกินแกงหอย
บ่ได้งมหอยกินแกงหอยบ่ได้งมปลาได้กินปลา บ่ได้งมก็บ่ได้กิน
งมไข่มันน่ะ
กินไข่เนาะ เอออยู่ดีไม่แห้งกันละ ดีละมายามใดก็ยังเห็นกันก็ยังโอเคแล้ว
เออขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ค่ะ เนี่ย ปอละนะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
นอนนั่งกิน
เออเอาขึ้นเอาขึ้น
บ่กล้าเนาะ
เอาก็
เฮ็ดจังไดนี่บัดนี้
อ่ะมันอิ่มแล้วก็มันก็
โอ
ให้ก็ให้ก็ให้
้ต้องให้ลูกพี่อิ่มก่อน ลูกพี่นั่นอาหารแมวนะลูกพี่เอ๋ย บ่
มันจะ
กินผู้เดียวสวบๆเลยบัดนี้
กินแต่ขนมนะ
บ้านแบบสะอาดสะอ้านมากหนูมาจุดนี้ คือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เออ
วันที่หนูเจอคุณลุงมือแรกนี่กับตอนนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ หนูมาเมื่อแรกนะจะขี้ไก่ขี้หยังสุมบัดนี้เพิ่นพัฒนาขึ้นคักๆเลยบัดนี้
เออ ว่าแล้ว
นะ
เออ
หรือว่าเมื่อนั้นบ่ได้เก็บปุ่นี่
บ่คือ ว่าแล้วมันนั่นตะกี้มันบ่มีผู้ไม้กวาดไม้กวาดแล้วก็ไม้กวาดมี
โอ้บ่มีไม้กวาดพร้อมตอนนี้มีแล้วนะ
เออ เออไม้กวาดซื้อหยังมาใส่
ลูกพี่ แกกินอาหารน้องแมวหมดเลย มาแกอิ่มแล้วนะ
เออ
ให้น้องแมวเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเออนี่ถ้วยนี่
ตัวนี้บอก
เออใส่บ่
อ่ะ
ไปยังแล้ว เออถ้วยไปคนที่นั่นน่ะ
หาแนว เดี๋ยวเอาใบตองห้องก่อน
เมื่อเรายัง
เอาเฮ็ดสองถ้วยเอาให้แก กินผู้เดียวซะสันนั่นเด้อ
อยู่ใกล้กันนะ
อย่าอยู่ใกล้กันอีก
เท่าบ้านมันมัดบ้าน มัดบ้าน มัดบ้าน
มัดนะ
มันก็
บ่หมดก็บ่เป็นหยังล่ะ
มันก็ง่ายง่ายใกล้ใกล้กันมันยันมันกัดกัน
เออเฮาหนูให้มันสองถ้วยเนาะ
เออ
เอาไปแกกินกับ เอาแกกินถ้วยนี้สันไอ้นั่นน่ะ เอาแกกินถ้วยนี้อ่ะ
อยู่ใกล้กันนะใกล้กันตรงไหนเออ
ไปไป มานี่แล้วเอาแกกินถ้วยนี้อ่ะ
มันกินนักมันอิ่มมัน
อย่าไปย่างนี่คอยเจ้าของมี
พูนบางนั่นเขากินเลยสองโตเขากิน
ไป เออแกอย่าหาเรื่องชาวบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ <laughs> กินเลยลูกกินเลย กินเอาถ้วยไว้
มันอิ่มแล้วอิ่มแล้วหมกวนกระดอก
ยิ้มอยู่
ยังบักตัวดำจากผู้ใส่บุตัวดำ
น้าบักดำบ่เห็น
เออ
กินเลยค่ะ ชีวิต
เออ
หมาแมวสุขสบายอยู่นี่
ให้มันกินนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกอิ่มแล้วอย่าไปกวนเพื่อน
ยังหาตัวหาตัวยังตัวน้อยๆเออ
ห้าตัว
เพิ่งคลอดหาตัว
เพิ่งคลอด
เออ
แมวเหรอ
เออ
โอ้แมวเพิ่งคลอดได้ห้าตัว
หาตัว แปดละบันเนี่ย
เจ้าละเพิ่นอิ่มแล้วปะนี้
มันอิ่มแล้วมันนั่นหรอก
ข้าต้องอิ่มก่อนเนาะ เลาะไปทั่วแล้วหนูก็ได้ แต่ละมื้อสิไป เฮ็ดเวียกหม้องนั่นหม้องนี่ต่ออีก บายบายกัน อาจสิพักจะหน่อย
เออพักแล้วนะ
เมื่อยเมื่อยก็พักค่ะ
เออ
ไผว่าบ่เมื่อยขับรถบดมือจับ กล้องไว้บัดนี้ จักสิอันดวงดีดวงช่วยบ่ได้ <laughs> บ่รู้
เอาค่อยไปค่อย
ค่อยไปค่อยมาแล้ว
มาหน่อย เออ
เฮ็ดจังไดเนาะ มันเป็นนะมันเป็นเวียกงานเฮาแบบนี้แล้ว
เออดีละ
ดีก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออเฮ็ดหยังบ่ค่อยเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังปะโอ้หังนายเด้
แล้วคำบ่มีฝน คำบ่มีฝนแล้ว
แม่นบ่มีฝน
มีแต่หน้าปังเขาน่ะ
ฮะ
เจาะโซลาร์เซลล์น่ะ ซุมเฮ็ดโซลาร์เซลล์มาก็เฮ็ดนาเฮ็ดนา
เขาหนูให้สุดก้อนก็เบิดแล้วล่ะบ่
เออ
เบิดแล้วเนาะ
เออเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
แล้วบ่มีอยู่
พอมีอยู่เนาะค่ะโอ้
เออ
อยู่ดีมีแฮงบัดนี้หนูไปเลยเด้อบัดนี้
เออ
อยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออขอบคุณหลาย
ค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยก็ถือว่าบุญ
เออคือ
กุศลเฮาหลายแล้ว
นั่นน่ะ
ตาชิคุณลุงเอ้ย
เออแม่นน่ะ
เฮ้ยอยากสิว่าจั่งใด
น่ะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วบ้านเพิ่นก็
เอาไปเปิดตัว
หึปะหมา
เปิดตัว
อีป้อแล้วบ่กินนอนไหนป้อเลาะตู้เลยจูที่ตู้เลย
ลงไปแล้ว
ค่ะ
ลงแล้ว
เออบ่
เจ้าพักเยอะเยอะ
<laughs> แต่เท่านะ นี่แหละไปแจกขนมมาต้มมาเท่ากี้นะ ให้เมียคุยซ่าคุยแล้วแต่เมื่อละอะไรมักสมะตะสิกี้
เออเนี่ยอะไร
ไปกันนะบัดนี้ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ตีโค้งก่อนตีโค้งก่อน ได้ค่ะ ตีโค้งก่อน เด้ได้อยู่ น้องมาสิอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วเพิ่นว่า มื้อหลังมาใหม่เด้อ จักมื้อใดดอกมื้อหลังก็ได้
รถ
ค่ะ
ระวังรถ
บ่เป็นหยังดอกรถเบิ่งรถอยู่ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ